โอ้เอาครับ อันนี้ย้ายบ่อใหม่แล้วครับผม ครับสวัสดีครับผม วันนี้อาจจะเจอดินหนืดๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูเจ้าหน้ากากดำยะได้ไอ้ยูดีมาใส่อีก โอ้แจ๋วเลยนี่หน้ากากดำนี่เคยดูความแรงของหน้ากากดำหน่อย
พากันไปยืนอยู่นู่นหมดแล้ว
ใช่ไหม <laughs> ไปเลยไปเลย นี่ครับดินหนืดๆครับวันนี้ ดินหนืดๆครับ ดินยังไม่แห้งครับผมก็ ดินสระดินขุดสระครับ คอยดูว่า ยังไง จะลอกหน้า ให้รถวิ่งหรือว่า แบบไหน ใจเย็นใจเย็น งานมียากมีง่ายอย่าเพิ่งเครียด <laughs> คือขั้นแรกก็ต้องทำทางทำวิ่งไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าลอกข้างบนเนี่ยสวยงามเลยด้วยลอกอ่ะโอ้โห ฮึบฮึบฮึบอ้าว ไม่ไหวละ เอาแบบไหนเอาตกหลุมเอาแบบไหนนี่ เอามาหน้าฮึบฮึบ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ <laughs> เอามา เนี่ยครับ รถรอบเร็วมาเจอดินอย่างเงี้ย แบบว่า ต้องแบบ มันแน่นนั่นแหละครับ มันถึงจะไป <laughs> โอ้ เนี่ยมารถชิกมาเลยอ่ะ ลูกพี่ ไอตกลงปีใหม่เราหยุดวันไหนครับ
น่าจะ30ตอนเย็นนะครับ
หยุดวันที่30แล้วนะ
ครับ
โอ้ เอ้ยบ้ามันจะดู เดี๋ยวว่านี่มันจะติดเหลือง
หยุด30ตอนเย็น
เอ๊ะอย่างนั้นถ้าหยุดวันที่ไอ้นั่นก็น้อยวันที่30โอ้
เออไม่ล่ำ
วาน
ไม่ล่ำ
โอ้ย
ล้อมเลยล้อมเลย
เดี๋ยวมาไปมาโหอะไรกับใครมานี่ อาจารย์อย่างนั้นวันที่27ผมขอลานะงั้น
ลาออกบอก
โอ้โหทำไมงานมาตัดทำไมมาตัดอะไรกันเร็วแท้เว้ย เดี๋ยว
ต้องรอคำสั่งจาก
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวรีบถอยมา
ต้องรอคำสั่งจากเบื้องบนครับ
ไม่วันที่27ไปรับลูกสาว ก็น้อย23
ลูกสาวสวยไหม
ฮะ
ลูกสาวสวยไหม
ลูกสาวเพิ่งอายุไอ
ผมเอาเอง
เพิ่งอายุ22ปีเอง อายุ22โอ้ยถ่าย YouTube ไม่นั่นเลยโอ้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งกวน ดูสิ แน่ <laughs> โอ้ ไหน โอ้ยคันนั้นแรง
คนลงก่อนยกเป็นซีรีส์
คันนู้นแรงอยู่แล้ว คันนู้นไม่มีปัญหา ไม่ต้องดันตูดด้วย
เดี๋ยวยืนถ่ายคลิปให้
โอ้ โมโหแล้ว
นิ่มๆเลย
นู้นก็เปิดฝั่งนู้นนี่หวะนู้นให้ลงฝั่งนู้นหนู
เหยียบไปเหยียบมานะ
เออ อ่ะ ไปวัดเลยโลเพ่ นู่ยิ่งขุดยิ่งลึก อ่ะส่งตูดนิดหน่อย ตูดนิดหน่อยตูดนิดหน่อย โอ้ดูเล็งจนตาเลแล้ว <laughs> มา เมื่อวานนะวิ่งง่ายเลยไหม วิ่งง่ายวิ่งสบายเลยอ่ะถ้ามีงานสัก โอ้400-500 เที่ยวนี่ ยิ่งขุดยิ่งลึกอ่ะ โอ้ กว่าจะถึงดินเหนียว อ้าวไป ต้องส่งไหมคันนี้ ส่งไหมไม่ต้องเลยมั้ง ไป โอ้ โอ้ น้ำ
น้ำแตก
โอ้จกจนน้ำแตก โอ้
ลัง
มีแม่รังด้วย โอ้ เนี่ยป้าเจมบอกว่าไม่เติมน้ำมัน <laughs> เจอลักษณะเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราไปเอารถมาก่อนครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ กับดินหนืดๆ